นี้ท่านณัฐวุฒิเพชรพงศรครับ ฉายลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
การปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนาง
งาม ขออวยพรให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้ มรดกโลก ภายใต้เกณฑ์ข้อที่ สิบ
ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณครับทุก
ผมนับหนึ่งสองสามนะเฮเฮพร้อมกันนะครับเอานับกันขอกำลังใจหน่อยครับหนึ่งสองสามเย้ครับพี่ชาวเป็นยังไงครับครับได้นะครับบรรยากาศผมก็อินไปด้วยครับ ให้กำลังใจครับ
โอ้ยมันจะไปยาวติดกันตรงนั้นหมดแล้ว
จ่าอาร์มี่ครับพงศธรวรเนตรกับถ้วยรางวัลพระราชทานครับ ขอแสดงความยินดีกับมาด้วย เจ้าคอปเตอร์ภูวดลครับ